ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูทุกๆท่านนะคะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้เราพบกันนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะเด็กๆพบกับคุณครูรัชนีพรในวันศุกร์ที่เท่าไหร่คะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน มกราคมนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นยังไงคะสบายดีหรือเปล่าเอ่ย สบายดีชั่วโมงแรกออกแรงกันไปหรือเปล่าคะ ออกแรงไหนใครออกแรงบ้าง ทำอะไรบ้างคะออกแรงทำอะไรบ้าง อะไรนะ อ๋อดันโต๊ะ กระโดดเชือก อาถามทีละคนถามทีละคนอ้าวคนแรกทำอะไรลูก กระโดดเชือกคนที่สอง ดันโต๊ะดันโต๊ะที่ไหนคะในห้องเรียนใช่ไหมอ้าวคนที่สามนะลูก ทำอะไรน้องทำอะไรลูก อะ อะไรนะ เลื่อนโต๊ะคนที่สี่ค่ะ ชักเขยอแล้วเฉลิมเกตละลูก กระโดดเชือก หรือว่ากระโดดเล่น <laughs> ยิ้มยิ้มกระโดดเล่นด้วยนะคะกระโดดทั้งเล่นกระโดดทั้งเชือกใช่ไหมคะเป็นการออกกำลังเหมือนกันเป็นการออกแรงการออกแรงนั้นทำให้เราเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม เหนื่อยเหมือนกันแต่ถ้าเราทำบ่อยๆแล้วเนี่ย อาการเหนื่อยของเราก็จะลดลงนะคะเกิดจากที่ว่าเราออกกำลังกายแล้วทำให้ร่างกายของเรานั้นเป็นไงคะแข็งแรงนั่นเองนะคะคุณครูหวังว่าเด็กๆปลายทางบางโรงเรียนบางพื้นที่นะคะบางคนก็เดินทางไปโรงเรียนก็เป็นการเดินออกกำลังกายเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะชั่วโมงที่สองค่ะวันนี้มีการทดสอบด้วยเด็กๆตอบคำถามได้หรือเปล่าเอ่ย งามๆกับแม่กลมตอบคำถามได้ไหมคะ ได้นะคะเราเรียนรู้กันไปแล้วเราก็ต้องมีการสอบเมื่อสอบแล้วคนที่ตั้งใจเรียนคนที่อ่านหนังสือออกก็ต้องทำได้ส่วนคนที่เล่นในเวลาเรียนไม่ตั้งใจเลยนะคะและชอบ หยอกล้อกับเพื่อนแย่เพื่อนเล่นบ้างอ่านหนังสือก็ไม่ออกเวลาคุณครูมีแบบทดสอบให้เด็กๆทำได้หรือเปล่าคะ ก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กดีมีน้ำใจนะคะเด็กดีต้องมีความ ตั้งอกตั้งใจในเรื่องของการเรียนรู้นะคะพยายามแสวงหาสิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะเอาละค่ะวันนี้เรามาออกกำลังกายนะคะเป็นการออกแรงกันเถอะในเพลงสนุกๆค่ะ มอบให้เด็กๆปลายทางทุกๆโรงเรียนนะคะ ต้นทางปลายทางวังไกลกังวลด้วยค่ะ เอาละค่ะสะสมคะแนนวันนี้ใครโยกย้ายส่ายสะโพกได้สวยคุณครูมีรางวัลให้นะคะ พร้อมค่ะ เอาละทั้งหมดแถวตรง ปลายทางพร้อมค่ะ
ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาเต้นเป็นเพลงสายสะโพกยักยักยักย้ายสายสะโพกโยกไปโยกมาสายสะโพกยักยักซ้ายขวาสายสะโพกโยกเอวโยกไหล่ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาเต้นเป็นเพลง ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาเต้นเป็นเพลง ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาเต้นเป็นเพลงสายสะโพกยักยักยักย้ายสายสะโพกโยกไปโยกมาสายสะโพกยักย้ายซ้ายขวาสายสะโพกโยกเอวโยกไหล่สายสะโพกยักยักยักย้ายสายสะโพกโยกไปโยกมาสายสะโพกยักย้ายซ้ายขวาสายสะโพกโยกเอวโยกไหล่ตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาเต้นเป็นเพลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคนกันเองตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราใช่มาคือคลื่นเพลงตะแลนตะแลนตะแล นพวกเราจะมารวมบรรเลงตะแลนตะแลนตะแลนพวกเราจะมาเต้นเป็นเพลง
เอาละค่ะปรบมือให้กับพวกเราที่ตั้งใจทำกิจกรรมนะคะในเพลงโดนใจของเด็กๆเพลงนี้มอบให้เด็กๆโรงเรียนปลายทางทุกๆโรงเรียนเลยนะคะสนุกไหมลูกสนุกเด็กๆชอบไหมคะชอบกันทุกคนเลยนะคะเมื่อชอบกันแล้ววันนี้เรานำเสนอสคสกันต่อค่ะเป็นการส่งความสุขนะคะ จากโรงเรียนอะไรทราบไหมลูก ทราบไหมคะ วัดอะไรเอ่ย โรงเรียนอะไรเอ่ยโรงเรียนอะไรคะ เอาเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะคะเป็นโรงเรียนวัดเหมือนกันนั่นก็คือโรงเรียนวัดสุวรรณคีรีตำบล ปากจันนะคะอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองค่ะโดยคุณครูอนงศรีวิสารนะคะ คุณครูอนงศรีวิสารนี้เป็นคุณครูที่สอนโรงเรียน วัดสุวรรณคีรีนะคะคุณครูรัชนีพรก็ขอกราบขอบพระคุณคุณครูอนงศรีวิสารนะคะเด็กๆที่น่ารัก แล้วก็ยังระลึกถึงกันอยู่เหมือนเดิมนะคะยังรักยังระลึกถึงกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณครูอนงศรีวิสารคุณครูกัลยานุ่นสงแห่งโรงเรียนหาดทรายทองอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังคุณครูรัชนีพรยังไม่ลืมนะคะทุกท่านยังอยู่ในใจเหมือนเดิมค่ะเอาละค่ะสคสใบแรก เป็นเพื่อนของเรานะคะที่ ส่งความสุขมาให้กับคุณครูนะคะเป็นของใครเอ่ยเด็กหญิงธีรพรอุปถัมภ์นะคะเขาบอกว่าขอให้คุณครูนั้นสวยขอให้รวยแล้วก็ขอให้มีความสุขพร้อมทั้งสุขภาพแข็งแรงอ้าวปรบมือให้เพื่อนของเราค่ะ เพื่อนของเรานะคะ ต่อไปค่ะต่อไปนะคะเป็นของใครเอ่ยเราไปดูกันเลยนะคะ เป็นการวาดภาพ บอกว่าให้คุณครูนั้นมีความสุขขอให้สวย ขอให้รวยด้วยนะคะคุณครูชอบทั้งสองอย่างเลยก็คือสวยด้วยรวยด้วยและที่สำคัญสุขภาพเป็นไงคะสุขภาพต้องแข็งแรงสุขภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะคะ จากใครเอ่ย เพื่อนของเราคนนี้มีชื่อว่าอะไรลูกเด็กหญิงอะไรคะ อ้าวไม่ได้บอกนะคะบอกหรือเปล่าเอ่ยอ้าวไม่ได้บอกนะคะต่อไปค่ะต่อไปนะคะภาพนี้สวยงามมากเป็น บ้านน้อยใช่ไหมคะกำลังรอใครอยู่หรือเปล่าเอ่ยมีพระอาทิตย์ใจดีด้วยเห็นไหมคะเป็นเพื่อนของเราที่เรียนกันอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โอ้โห เพื่อนต้นทางบอกอุ้ย ตกใจเลยเหรอลูก ดีใจ ผู้หญิงเขาบอกว่าต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆเลยเพราะว่ามีดอกไม้ด้วยเขาบอกว่าแด่คุณครูคนสวยนะคะมี มีคำกลอนด้วยแสดงว่าต้องเป็นคนที่เจ้าบทเจ้ากลอนแน่นอนเลยนะคะเขาบอกว่าสวัสดีปีใหม่ให้สุขสันต์ ครอบครัวพันพร้อมหน้าพาสุขสีจะเดินทางถิ่นไหนให้โชคดีปีใหม่นี้ให้ร่ำรวย ด้วยเงินทองจากเด็กหญิงมุกดาภานุ่มน้อยค่ะอ่ะปรบมือให้เพื่อนของเราค่ะ คนเจ้าบทเจ้ากลอนนะคะเอาละค่ะต่อไปต่อไปโอ้โหภาพสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ เป็นภาพสวยๆภาพอะไรลูกภาพสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเอาละค่ะเราไปดูกันเลยค่ะเขาบอกว่าโอ้โห ปีใหม่นี้ก็ขอให้คุณครูมีสุขภาพ ที่แข็งแรงจากเด็กชายธีรศักดิ์โจรพ่ายนะคะเขาบอกว่าผมรักคุณครูคนสวยตอนนี้เขามากระซิบที่ข้างหูคุณครูแล้วนะคะเขาบอกว่าผมรักคุณครูคนสวยเพราะฉะนั้นคุณครูคนสวยก็รักเด็กชายธีรศักดิ์เช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะต่อไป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  เป็นของเด็กหญิงชุติมาค่ะอันนี้วาดภาพพระอาทิตย์ใจดีนะคะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตื่นนอนหัวยุ่งเลยทีเดียวเห็นไหมลูกอ้าวยังไม่ได้หวีผมเลยนะคะยังไม่ได้จัดทรงผมให้สวยงามเป็นของใครเอ่ยเด็กหญิงชุติมานะคะเขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรลูกอ่ามีแต่ความว่างเปล่าแสดงว่าลืมคุณครูไปหรือยังเอ่ยยังไม่ลืมค่ะตามด้วยเด็กชายภูริศอ่าภูริศ ภูริศเห็นไหมคะ อันนี้ก็วาดภาพตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของ ของเด็กหญิงส้มโอเขาบอกว่าส้มโอรักคุณครูคนสวยแอบรักกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยเอาละค่ะเราไปดูกันเลยค่ะเขาบอกว่าอยากให้คุณครู มีความสุขอ่าแล้วอยากให้คุณครูอยู่นานๆโอ้โหรักกันนานๆเป็นพันๆปีเลยนะคะต่อไปค่ะเป็นของเด็กหญิงวริศรานิยมไทยค่ะ ก็บอกว่าให้คุณครูนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเห็นไหมคะสวยไหมสวยเป็นภาพที่น่ารักน่ารักของเด็กๆปลายทางนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกัน สวยไหมลูกสวยเห็นไหมคะตั้งอกตั้งใจนะคะวาดภาพให้กับคุณครูนะคะ เป็นของเด็กหญิงชุติการนะคะก็ขอให้คุณครูนั้นมีความสุขนะคะก็ขอให้สวยขอให้รวยก็ว่ากันไปนะคะต่อไปค่ะต่อไปต่อไปยังมีอีกนะคะเป็นภาพสวยๆเยอะแยะเลยเห็นไหมคะลูก ป่านนี้ก็คงจะนั่ง ชมผลงานของตนเองอยู่ที่โรงเรียนวัดสุวรรณคีรีนะคะจังหวัดระนองค่ะก็บอกว่าให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงนะคะจากเด็กชายจิรยุทธ์ค่ะต่อไป นี่ก็สวย เห็นไหมคะ สวยไหมสวยนะคะเป็นของใครเอ่ย เด็กชายผู้ชงเห็นไหมคะเขาบอกว่าให้คุณครูคนสวยนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตามด้วยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วยเห็นไหมคะโอ้โห แสดงว่าใช้เวลาในการวาดภาพนานพอสมควรนะคะ บอกว่าให้คุณครูนั้นสวยแล้วก็อยู่นานๆนะคะให้สุขภาพแข็งแรงหนูรักคุณครูตลอดไปนะคะ เขาบอกว่าอยากให้คุณครูเนี่ยรวยนานๆด้วยตอนนี้รวยหรือยังเอ่ยช่วยๆกันรวยนะคะแล้วก็ช่วยๆกันสุขภาพแข็งแรงด้วย ต่อไปค่ะเป็นของใครเอ่ยเด็กหญิงธนพรนะคะอันนี้ก็วาดภาพตุ๊กตุนตุ๊กตานะคะ สวยไหมก็สวยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเด็กๆนั้นมีความตั้งใจกันอยู่แล้วบอกว่าให้คุณครูนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์เอาละค่ะปรบมือให้กับเพื่อนๆปลายทางของเราโรงเรียนวัดสุวรรณคีรีค่ะ ขอขอบคุณนะคะคุณครูอนงศรีวิสารค่ะตอนนี้คุณครูรัชนีพรกำลังคิดถึงคุณครูอนงศรีวิสารแล้วก็คุณครูกัลยานุ่นสงด้วยนะคะ ยังไม่ลืมนะคะยังอยู่ในใจ ซึ่งกันและกันตลอดไปค่ะเอาละค่ะวันนี้เราพบกันในเรื่องราวดีๆค่ะสองตาดูเลยค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สองตาดู สองหู ฟัง สมองคิด มีสติ ไม่เข้าใจให้ถาม กลับบ้านทบทวน เรียนรู้อย่างฉลาด
เอาละค่ะในสไลด์บอกว่าเรื่องราวในวันนี้โอ้โหเป็นการมอบภาพสวยๆเป็นการมอบภาพสวยๆนะคะ ส่งไปยังโรงเรียนวัดสุวรรณคีรีนะคะจังหวัดระนองค่ะแล้วก็อีกหลายๆโรงเรียนที่คุณครูไม่ได้เอ่ยนามนะคะภาพนี้เป็นภาพน่ารักน่ารักเด็กๆชอบไหมคะชอบคุณครูชอบไหมคะก็ชอบเหมือนกันนะคะก็บอกว่าการแสดงแนวคิดและหาคำตอบ